สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องเบิร์ดคง Channel นะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเบิร์ดใน LINE เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ห้าทุ่มกว่านั้นเพื่อนนะก็เลิกงานพอดีนะครับรีบมาอัดคลิปเลยนั้นเพื่อน มานะครับเดี๋ยววันนี้เรามารีวิวอีเวนต์กันหน่อยดีกว่านะครับว่า มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับอีเวนต์นี้เนาะก็ ถ้าหลายๆคนนะครับเข้าไปดูอีเวนต์นะก็น่าจะเห็นกันแล้วแหละนะครับเป็นจี้เนาะอ่าวันนี้เป็นอีเวนต์จี้นะครับซึ่งเป็นอีเวนต์จี้ใหม่ด้วยนะครับแล้วก็น่าจะมีเลหลังด้วยแหละนะครับผมเพิ่งเข้าเกมเพื่อนๆนะครับสังเกตจาก เวลาร้านค้าลึกลับผมได้เลยนะว่าผมเพิ่งเข้าเกมจริงๆนั้นเพื่อนนะนี่นะครับเพิ่ง นับถอยหลังไปนะครับเหลือห้าสิบหกนาทีนะครับนะอ่ะ มาถึงหน้าร้านค้าลึกลับนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยดีกว่านะว่ามีอะไร น่าซื้อหากันบ้างนะครับในร้านนี้เนาะ อ่าร้านแรกนะครับเขาบอก ซื้อสองแถมสองนะครับนะ <coughs> ขออภัยนะครับก็น่าจะเป็น ออฟนะเพื่อนๆน่าจะเป็นออฟนะครับ หรือไม่ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งครับเสียงแกะแห่งเกียรติยศอ่าโอเคเป็นออฟนะครับก็น่าจะความสามารถดีอยู่นะครับนะถ้ามาในรูปแบบของร้านค้าลึกลับนะเพื่อนนะใครที่อยากตามหาออฟดีๆนะครับก็สามารถจัดกันได้เลยนะ ต่อมาครับเป็นแพ็คลดราคานะครับ สุ่มจี้นะครับสุดฮิตเนาะ top สิบนะครับนะก็ มีแจ็คพอตให้ด้วยนะครับในราคาเก้าสิบเก้าบาทนะครับสายเสี่ยงดวงนะก็จัดกันได้เลยนะครับ ต่อมาครับเป็นแพ็กเกจเริ่มอีเวนต์นะครับอ่าก็ น่าจะเป็นสุ่มวัตถุดิบนะครับเพื่อนๆนะก็มีวัตถุดิบให้ด้วยนะครับคูณสามเนาะแล้วก็เป็น กล่องพรีเมียมนะครับคูณแปดนะใครที่ ตามหาวัตถุดิบนะครับหรือว่าเพชรไม่พอนะครับก็สามารถ ซื้อนะครับเพื่อไปลุ้นเอาวัตถุดิบได้นะครับเป็นวัตถุดิบในอีเวนต์นะครับนะ อ่าโอเคนะครับส่วนหน้าสุดท้ายนะก็ เอา A บวกมาขายนะครับในราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเดี๋ยวนะ A บวกหนึ่งชิ้น นะครับแล้วก็ มีแพ็ค เอ่อ A ถึง A บวกสามแพ็คนะครับแล้วก็เป็น บวกห้าคูณสิบอ่าก็ นั่นแหละนะครับใครที่ กลัวไม่ปิดนะครับก็มาซื้อ A บวกตรงนี้ได้นะครับเห็น ในกลุ่มผมนะครับนะเขารีวิวกันฉ่ำเลยบอกว่า A บวกถังน้ำมันนี่ออกยากมากนะครับแล้วก็ rate drop นี่ โหดมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูสักหน่อยดีกว่านะครับว่า rate มันจะโหดจริงหรือเปล่านะ อือ อัตราการสุ่ม เอ้ยอะไรของกูเนี่ย อัตราการสุ่มครับ เอ่อถังน้ำมันพรีเมียม A บวกนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า เออ โหดจริง โหดอยู่นะ แว่นตาไบเกอร์ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะ น้ำมันเครื่องธรรมดา ศูนย์จุดเก้า แว่นตากันแดดไบเกอร์ สองจุดห้า เฮ้ย rate ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องอยู่นะเพื่อนๆ อืม อ่ะ ก็ เดี๋ยวไปดูความสามารถของจี้กันนะครับว่า ถ้าโหด อ่า rate แบบนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นจี้โหดแหละเพื่อนๆนะครับ ร้านค้า flash sale ยังไม่มีอัปเดตเข้ามานะครับ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูความสามารถของจี้ใหม่นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูจี้เลยหลังเนาะ อ่าผมพาไปดูก่อนนะครับ ความสามารถของจี้ใหม่นะว่ามีอะไรเข้ามาบ้างเนาะ อ่ะนะครับ ในหน้านี้นะ ก็มีมาทั้งหมด สี่ จี้นะครับ อ่าสี่จี้เนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูไปทีละจี้กันนะครับ อ่ะ จี้แรกครับเป็นหมวกไบเกอร์นะครับ ความสามารถ เดี๋ยว เมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับ โอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชาร์จโล่สองขั้น อ่าเป็นโล่เป็นโล่เหลี่ยมนะครับนะ เมื่อฝ่ายตรงข้ามย้ายทันทีสองครั้งไปยัง เดี๋ยวนะ ย้ายทันทีสองครั้งขึ้นไป โอกาส เจ็ดสิบ อ๋อ โอเค ผมเข้าใจแล้วนะครับ เป็นหมวก เอ่อ เหมือนที่มาในครอบครัวเพื่อนๆนะ ใช่ไหม แล้วทำไมไม่มีความสามารถในการคุมเต๋าเหรอ เอ๊ะ มึงแค่ชาร์จโล่ แล้วก็ ส่งไปยังเกาะร้าง ความสามารถในการคุมเต่าไม่มีเลยเหรอ เฮ้ย จริงปะเนี่ย หรือว่า เขาเขียนผิดหรือเปล่าเพื่อนๆ ใครรู้คอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันนะ จริงๆหมวกมันก็ต้องมี คุมเต๋าสิวะ เออ มันก็ต้องมีบอกเปอร์เซ็นต์การคุมเต๋าดิ แต่นี่ไม่มีอ่ะเพื่อนๆ มีแค่ชาร์จโล่ แล้วก็ ส่งไปยังเกาะร้าง มันเหมือนเป็นจี้โล่ แล้วก็ส่งไปยังเกาะร้าง แล้วมันเป็นหมวกมาทำไมวะ เออ ความสามารถหมวกมันก็ต้องมีควบคุมลูกเต๋าสิเพื่อนๆ ใช่ไหม หรือว่ามันอยู่ในนี้ อ่ะ หมวกไบเกอร์กระต่ายครับ อ่ะ โอเค อาจจะอยู่ในนี้ก็ได้เนาะ เพิ่มความแม่นยำของ อ๋อ นี่ไงนะครับ อาจจะมาอยู่ในนี้เนาะ โอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ควบคุมลูกเต๋านะครับเนาะ ใช้คู่คี่ก็จะเติบโตไปบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เมื่อตกพื้นที่ของชาร์จโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชาร์จโล่ อ๋อ โอเค โอเค เข้าใจแล้วนะครับ อ่ะ มันคนละเวอร์ชันกัน อันนั้นเป็นแบบธรรมดานะครับนะ ถ้าใครอยากได้ไบเกอร์กระต่ายก็ น่าจะแพงกว่าหรือเปล่านะเพื่อนนะมีความสามารถในการชาร์โล่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชาร์โล่สองขั้นนะครับแล้วก็ แปดสิบ อ่าโอเคโอเคเข้าใจแล้วนะครับ อ่ะเวอร์ชันนี้นะเพิ่มความอ่าเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการคุมเต๋านะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์ชาร์โล่เปอร์เซ็นต์ อ่าเนี่ยเทศมานะครับนะถ้าเป็นตัวนี้เป็นเป็นแบบ basic ธรรมดาธรรมดานะไม่มีความสามารถในการคุมเต๋านะฮะ ดูดีๆนะใครทำอีเวนต์นะ ตัวนี้เป็นไบเกอร์กระต่ายดำนะครับก็ความสามารถนะเมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นค่าผ่านทางหลังจากนั้นเพิ่มค่าผ่านทางของเมืองทั้งหมดคูณสองนะครับอ่า fix แค่คูณสองนะเพื่อน แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกแลนด์มาร์คของฉันโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขังฟองสบู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สลายการนางฟ้า เหมาะกับใคร น่าจะเหมาะกับโคหรือเปล่านะจี้ชิ้นนี้นะแต่ความสามารถในการยกเว้นค่าผ่านทางทำไมมัน เปอร์เซ็นต์น้อยจังเลย อ่าโอเคครับมาดูชิ้นต่อไปนะครับ อ่ะไบเกอร์กระต่ายสีชมพูนะ โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายที่ใช้กับฉันนะครับนะเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกแลนด์มาร์คของฉันโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขังฟองสบู่ อ่าขังฟองสบู่แล้วก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สลายอ่าอันนี้น่าสนใจกว่าปะ เดี๋ยว ตัวนี้ก็น่าจะสนอันนี้น่าสนใจกว่านะคุณผู้ชมผมว่า อืม มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีขังฟองแล้วก็สลายการ์ด น่าสนใจแต่ รอ dark ดีกว่านะครับนะผมว่า น่าสนใจแต่ก็รอ dark ดีกว่าเนาะความสามารถมันยังกักๆอยู่อะเปอร์เซ็นต์มันกักไปนะอย่างตัวนี้นะครับความสามารถในการ ยกเลิกการจ่ายค่าผ่านทางเนี่ยนะครับมัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองอะ น่าจะเพิ่มให้เป็นสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะโอเคเนาะ เพราะฉะนั้น ผมมองว่าน่าจะรอ dark ไหม ส่วนจี้หมวกเนี่ยอ่ะอันนี้ก็น่าสนใจอยู่นะครับนะเหมือนเป็นหมวกโล่ ในประเทศแต่ไม่มีความสามารถไทเทเนียมนะครับนะไม่มีการป้องกันการเคลื่อนย้ายแล้วก็การดักจับนะครับเพราะฉะนั้นผมยังมองว่า หมวกไทเทเนียมนะครับยังดีกว่าไอ้พวกตระกูลที่มีไทเทเนียมนะยังดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นผมไม่แนะนำดีกว่าเนาะเออโอเค เดี๋ยวเราไปดูจี้เลหลังกันดีกว่านะครับนะอ่าไปดูจี้เลหลังแล้วก็วิธีการตามหากันดีกว่าเนาะ เพราะว่ารอบนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีอะไรมาเลหลังด้วยนะ อ่า วิธีการตามหานะครับก็ เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นการสุ่มแบบ อ่าโอเค มันมันมันแค่แยกกันหรือเปล่า อุ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อ อ่าโอเคโอเคผมเข้าใจแล้ว อ๋อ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  เดี๋ยวนะ อ๋อตามหาอันนี้ สี่อันหรอ แล้วก็ค่อยมาสุ่มพวกนี้ อ๋อแบบเลือกแบบเลือก อันนี้ แบบสุ่ม อันนี้แบบเลือกนะครับ อืม เป็นการสุ่มแบบค่อนข้างที่จะแปลกนิดนึงนะ อ่ะ เราจะต้องตามหาวัตถุดิบนะครับ แว่นตาไบเกอร์ A บวกเนาะ สองชิ้นนะครับ เพื่อที่จะนำมาแลก แว่นตาไบเกอร์ อ่า แว่นตาไบเกอร์ A บวกเนี่ย เพื่อที่จะนำมาแลก เดี๋ยว อ๋อ โอเค คือวัตถุดิบ A เนี่ยนะครับ ถังน้ำมันก็ ก็จะเอามาแลกถังน้ำมัน A บวก เออ แว่นตาก็จะเอามาแลกแว่นตา A บวก เพื่อที่จะนำแว่นตา A บวก สองชิ้นนะครับ แล้วก็ถังน้ำมัน สองชิ้นเนี่ยนะครับ มาสุ่มหา เอ่อ จี้วัตถุดิบนะครับ ในนี้อีกทีนึงนะ เป็นหมวกไบเกอร์ S บวกนะ หรือว่าเป็นจี้ในอีเวนต์นะครับนะ เออ เปอร์เซ็นต์ก็เดี๋ยวไปดูใน อัตราการสุ่มนะ ถ้าเราได้ หมวกนะครับ S บวกเนี่ยนะ ทั้งหมด สี่ ชิ้นเนี่ยนะครับ เราถึงจะเอามาเลือกนะครับ วัตถุดิบในอีเวนต์ เอ้ย ไม่ใช่วัตถุดิบดิ เป็นจี้ในอีเวนต์ได้นะครับ ก็คือหมวกกระต่าย ไบเกอร์กระต่ายสีดำ สีชมพูพวกนี้นะ เออ เป็นการสุ่มที่ค่อนข้างที่จะแปลกบานเพื่อน หรืออีกแบบนึงนะ เป็นการสุ่มแบบ ถังน้ำมันสี่อันนะครับ แล้วก็กระต่าย อีกระต่ายนี่หาจากไหน น่าจะ จากการซื้อหรือเปล่านะ น่าจะจากการซื้อแหละผมว่านะ อืม เราก็จะได้จี้พวกนี้ไปเลยนะครับ อ่า กระต่าย พวกนี้นะ กระต่าย S บวก กระต่ายดำ S นะครับ กระต่ายสีชมพู S นะ เพื่อที่จะนำมาแลกพวกนี้เนาะ อ่า เป็นการสุ่มที่แปลกใหม่นะเพื่อนๆไม่เคยเห็นนะ ตั้งแต่เล่นเกมมาผมยังไม่เคยเห็นการสุ่มแบบนี้เลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแปลกแล้วก็ท้าทายดีนะผมว่า เออ อ่ะ เรามาดูจี้ โอ้โห จี้เลหลังนะครับ การสุ่มจี้เลหลังก็โอ้ค่อนข้างที่จะยากอยู่นะเพื่อน คือมันจะต้องตามหาแว่น A บวกแล้วก็ถังน้ำมัน A บวกอย่างละห้าชิ้นอะ เออ อย่างละห้าชิ้นก็ คือมันไม่ได้เป็นแค่ถังน้ำมัน A อย่างเดียวไง คือต้องตามหาแว่นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นวัตถุดิบ อย่างละห้าเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะยากอยู่นะ เรทมันมันต่างกันอะ เออ เลหลังนะครับ ก็เป็นวิญญาณของผีเสื้อเนาะ อืม เป็นพื้นที่ของผีเสื้อนะครับ ความสามารถของจูนี่หรือจูน่าไม่รู้นะ แล้วก็มีป้ายสวนผีเสื้อนะครับ อ่า ที่มารอบที่แล้วเนาะ อุปกรณ์เขียนแบบ เรืออวกาศโล่นะ อืม อันนี้ก็เหมาะกับใครนะครับ ก็น่าจะเหมาะกับตัวละครที่ไม่มีแปลนน่ะ อืม นะครับ ต่อมาครับเป็นหมวก Arc Shield Viking นะครับนะหมวก Arc Shield ก็เหมาะกับตัวละครที่ไม่มีโล่เหมือนกันนะครับยกตัวอย่างเช่น ตัวละครโคนะครับนะถ้าเลหลังเป็นโล่แบบนี้นะผมมองว่าวันศุกร์ที่จะถึงเนี่ยนะครับเป็นโคมาเลหลังหรือเปล่า อืม อันนี้เป็นการคาดเดานะครับเพราะว่า คือเพื่อนๆดูดีนะครับจี้ที่มาในรอบนี้นะเป็นจี้สร้างโล่ทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าวันศุกร์เนี่ย อาจจะเป็นโคมาขายก็ได้นะครับนะอาจจะเป็นโคมาเลหลังก็ได้นะใครจะไปรู้นะครับเพราะว่าโคก็น่าจะมาครบเดือนแล้วนะเออน่าจะมาครบเดือนแล้วนะครับ ก็รอดูนะครับเดี๋ยววันศุกร์นี้น่าจะรู้กันแหละว่า เป็นตัวละครตัวไหนผมเดาว่าน่าจะเป็นโคแหละนะมองเห็นแบบ จี้ละเอ่อจี้ที่กลับมารอบนี้นะครับมีแต่โล่ทั้งนั้นเลยนะครับนะอ่าเพราะว่าอาร์คชิลเนี่ยมันเหมาะกับ เอ่อเหมาะกับโคเป็นตัวละครที่ไม่มีจี้ลิงอ่ะเพื่อนคนไหนที่ไม่ได้ทำจี้ลิงเนาะก็สามารถใส่พวกจี้ที่มันมีโล่ได้นะครับนะ อ่าอย่างตัวนี้นะครับก็เป็นทอยหน้าหลังมีโล่นะครับมีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายด้วยนะ อ่า ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับเหมาะกับตัวละครที่ไม่มีโล่ในตัวนะครับเพราะฉะนั้นตัวละครตัวไหนอย่างเช่นใครที่มีโคอยู่แล้วที่ไม่ได้ซื้อจี้ลิงนะครับผมมองว่าอีจี้สร้างโล่พวกนี้ก็น่าสนใจนะครับ เนาะรวมไปถึงหมวกที่มาในอีเวนต์ด้วยแต่ว่าผมมองว่าอาร์คชิลดีกว่านะมันมีป้องกันการเคลื่อนย้ายด้วยไงนี่ ป้องป้องกันการเคลื่อนย้ายแล้วก็การดักจับนะครับ มีสร้างโล่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เออแอบดีกว่าอิมหมวกไบเกอร์กระต่ายนะแล้วก็มีคุมเต๋านะฮะ อือฮึในประเทศเราก็หาใส่จี้อื่นเอาเนาะ อ่ะ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่านะ เดี๋ยวนะ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูให้หมดก่อนแล้วกันเนาะ อือฮึอันนี้เป็นอีเวนต์การเล่นนะครับ อีเวนต์การเล่นหรือว่า login น่าจะเป็น login นะแล้วแจกพวกนี้นะ เออ ส่วนตัวนี้เป็นอีเวนต์การเล่นนะครับนะก็แจกตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูร้านค้ากันก่อนนะครับนะแล้วค่อยมาสรุปกันเนาะวันนี้ก็ไปค่อนข้างที่จะเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าเอ่อ อืมนี่ไงเพื่อนๆตัวเลือก เอ่อจี้วัตถุดิบนะครับที่สามารถเอาไป ซื้อจี้ได้เลยนะก็มาซื้อตรงนี้หกสิบเก้าบาทนะครับส่วนตัวนี้เป็นการ เลือกวัตถุดิบนะครับ A ถึง A บวกเนาะเก้าสิบเก้าบาทนะครับ แล้วก็มีในร้านค้าลึกลับอีกหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะ ก็เท่ากับว่าเราจะได้ A บวกไปสองชิ้นแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็น แพ็คนะครับที่ใช้เงินแก้ปัญหาเนาะ อ่ะหนึ่งฟรีหนึ่งนะครับเป็นการสุ่มจี้ข้างล่างนะครับ สุดฮิตเนาะก็ มีจี้ ที่น่าสนใจนะครับกลับมาด้วยนะก็คือรองเท้าติดปีกโคนะครับเนาะ อ่าที่เหลือก็ตามนี้เลยนะครับใครที่อยากลองเสี่ยงดวงเนาะ อ่ะมีออฟเข้ามาขายด้วยนะครับออฟตัดการ์ดเจ็ดสิบหรือเจ็ดสิบห้านะ ก็ไปลุ้นเอานะครับในราคาเก้าสิบเก้าบาทนะ ออฟป้องกัน F เอ้ยป้องกันนะครับป้องกันสี่สิบหรือสี่สิบห้านะ แล้วก็ ออฟป้องกันการทาสีนะครับสามสิบห้าหรือสี่สิบเนาะแล้วก็ออฟป้องกันการเรียกนะครับสามสิบห้าหรือห้าสิบนะทำไมไม่มีออฟออกเกาะอ่ะ อืม ออฟตัดการ์ดน่าสนใจนะเพื่อนนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงเจ็ดสิบห้าเลยนะ โอเคที่เหลือก็ไม่มีอะไรอัปเดตเข้ามาแล้วนะเพื่อนๆอีเวนต์นี้ก็เป็นเหมือนอีเวนต์พักเพชรอีกอีเวนต์หนึ่งอ่ะเพื่อนๆนะสำหรับผมนะครับผมมองว่าอีเวนต์นี้เนาะ ใครที่จะทำนะครับใครบ้างที่จะทำอีเวนต์นี้นะครับก็ คนที่นะครับไม่มีหมวกนะอ่าผมมองว่าคนที่ไม่มีหมวกสักใบเลยผู้เล่นใหม่นะครับที่เพิ่งเล่นเกมเนี่ยนะครับมีเพชรสักก้อนหนึ่งนะครับประมาณหมื่นหนึ่งอะ มีเพชรสัก เจ็ดพัน ถึงหมื่นหนึ่งเนี่ยนะครับอยากได้จี้ดีๆสักจี้เนี่ยนะหรือ ใครที่นะครับมีตัวละครโครอยู่แล้วนะแต่ว่าไม่มีจี้ลิงก์นะครับอ่าไม่มีจี้ลิงก์เนาะผมแนะนำเป็นหมวกนะครับหมวกอาร์คชิลนะ หมวกอาร์คชิลนะครับไบกิ้งตัวนี้ค่อนข้างที่จะเหมาะกับโคในเวอร์ชันที่ไม่มีจี้ลิงก์นะครับนะอ่า ส่วนหมวกไบเกอร์เนี่ยทำไมถึงไม่แนะนำเพราะความสามารถมันค่อนข้างที่จะกักไปนิดนึงนะครับมันไม่มีความสามารถในการ เอ่อ เคลื่อนป้องกันการเคลื่อนย้ายและการดักจับนะครับทุกวันนี้นะ การป้องกันสำคัญมากๆนะครับพอไม่มีตัวนี้นะครับมันจะทำให้ตัวละครเราบางไปเลยนะเพื่อนนะ ส่วนความสามารถ เขาที่ได้มาสามความสามารถเนี่ยผมมองว่ามันก็ดีอยู่นะครับแต่เราไปใส่จี้อื่นก็ได้อะเพื่อนๆนะครับอย่างจี้เนรเทศเนี่ย เราสามารถใส่เป็นบัตรเชิญเนรเทศหรืออะไรเนรเทศก็ได้นะ อ่าประมาณนี้นะครับหรือว่าเนรเทศแบบอื่นเกาะลอยฟ้าเนรเทศนี้อะไรก็ได้เนาะอย่างอย่างใครที่ไม่มีจี้ลิงโคนะครับ ก็ใส่เป็นเกาะลอยฟ้าแล้วก็ มีเนรเทศนะครับตัวนั้นก็ได้แล้วก็ใส่หมวกอาร์คชิลไปนะครับชาร์โลอันนั้นก็ดีเหมือนกันนะครับอ่าเหมาะกับคนที่ไม่มี ตัวละครที่ไม่มีโล่ในตัวอย่างนี้แล้วกันเนาะผู้เล่นใหม่ผมไม่แนะนำให้ทำหมวกตัวนี้นะถ้าจะทำแปลหมวกอาร์คชิลไวกิ้งนะครับ อือหือ ส่วนผู้เล่นเก่านะครับที่ มีหมวกอาร์คชิลอยู่แล้วนะครับถามว่า ทำได้ไหมอ่ะตามความชอบเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้ skin มันก็เป็น skin ค่อนข้างที่จะสวยนิดนึงเนาะเท่ๆนะครับ ความสามารถก็เพิ่มมาด้วยนะเพิ่มมาจากอาร์คชิลธรรมดามั้งรู้สึกนะครับประมาณนี้ใครอยากทำมีเพชรเหลือๆก็ทำได้นะครับส่วนใครที่มีอาร์คชิลแล้วเป็นเวอร์ชัน dark อะไรอย่างเงี้ยนะก็ไม่ต้องทำข้ามนะครับ เนาะส่วนเป็น โล่นะครับก็ มันไม่เหมาะกับเดทอะนะครับเดทมันมันมีโล่ทองอยู่แล้วนะเดทเขาน่าจะเหมาะกับ อุปกรณ์เขียนแบบราชาที่ถูกในประเทศมากกว่านะโดยส่วนตัวที่ผมเล่นเดทอยู่นะครับผมว่าจี้ชิ้นนี้ไม่เหมาะกับเดทนะครับเหมาะกับตัวไหนก็ไม่รู้แหละนะครับนะเออ เหมาะกับตัวละครที่ ไม่มีแปนในตัวแล้วก็ไม่มีโล่ด้วยอ่ะเอาอย่างนี้แล้วกันเนาะ ประมาณนี้นะครับส่วนพวกนี้ไม่แนะนำแล้วอ่ะเออ มันเหมือนไม่ได้ใช้เปลืองเปลืองช่องจี้เหมือนเพื่อนอีสองจี้ข้างล่างเนี่ยนะอืมส่วนตัวนี้นะ เห็นหลายคนเอาไปเล่นกับเดทอยู่นะครับนะแต่ก็อย่างที่บอกแหละนะครับว่าความสามารถของโล่อะมันจะไปทับกันกับโล่ทองนะ เออมันจะสลับกันออกกันเพื่อนนะครับ ถ้าสมมุติว่าโล่เหลี่ยมออกแล้วเราอาจจะโดนขังคุกอย่างนี้ก็ได้นะเออพอมันสลับกันออกไงเพื่อนๆนะครับ ตัวนี้เหมาะกับใครเหมาะกับตัวละครที่ไม่มีโล่ในตัวเหมือนกันนะโอเค ประมาณนี้แล้วกันเนาะเพื่อนๆเนาะอีเวนต์นี้ ข้ามนะครับความสามารถของจี้ใหม่เนี่ยผมมองว่าดีเลยนะแต่ ก็นั่นแหละนะครับนะรอ Dark น่าจะดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเวอร์ชัน Dark มาเนี่ยนะครับเราจะรู้เลยว่า ควรทำหรือไม่ควรทำนะครับเพราะ กว่าจี้ Dark จะมาเนี่ยคนอื่นเขาเอา จี้ธรรมดาไปเล่นเนี่ยเดี๋ยวเขาก็มารีวิวเองแหละเพื่อนนะว่ามันเหมาะหรือเปล่ามันดีหรือเปล่านะส่วนตัวผมถ้าเป็นจี้แบบนี้เข้ามานะผมก็จะข้ามอยู่แล้วนะครับผมเป็นคนที่แบบภาคหลังๆมานะครับผมจะทำเฉพาะ จี้ Dark แล้วก็จี้ที่จำเป็นกับตัวละครเท่านั้นนะครับก็ ขออภัยเพื่อนๆนะครับที่อาจจะรอชมอีรีวิวจี้ที่มาในรอบนี้เนาะผมอาจจะไม่ได้ทำนะครับเพราะว่า ส่วนตัวแล้วผมจะทำเฉพาะจี้ที่ เหมาะกับตัวละครที่ผมมีอยู่นะครับแล้วก็เป็นจี้ที่ support ตัวละครมากกว่าเนาะถ้าทำมาแล้ว เอามาแค่รีวิวแล้วก็ไม่ได้เล่นเนี่ยผมมองว่ามันเปลืองเพชรนะครับนะเพชรก็มีอยู่นะครับเอาไว้ทำตัวละคร meta หน้าหรือว่าทำจี้ Dark หรือว่า อีเวนต์ลูกอมดาวอีเวนต์ที่มันสำคัญสำคัญดีกว่านะครับนะถ้าทำแบบนี้ตัวละคร ที่เราอยากได้ใน meta หน้าเนี่ย เราจะมีเปอร์เซ็นต์ปิดเยอะแล้วก็ ไอ ดี เราเนี่ยนะครับจะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นทำไมถึงแข็งแกร่งเราทำจี้ Dark แล้วก็จี้ที่มัน support ตัวละครเนี่ยมันก็จะได้เล่นบ่อยแล้วก็คุ้มกับการที่เราปิดมานะครับแต่พอจี้ที่เราปิดมาแค่รีวิวแค่นั้นหลังจากนั้นก็เอาเข้าคลังไม่เล่นอีกเลย มันเหมือน ทำมาก็ไม่ได้เล่นนะเพื่อนนะครับก็นั่นแหละนะครับก็ขออภัยเพื่อนๆเนาะช่องผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับโอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะก็มารีวิว ผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นเก่าที่กำลังลังเลอยู่นะครับเผื่อคลิปผมนะครับอาจจะเป็น แนวทางในการตัดสินใจในการทำอีเวนต์เนาะก็ ถ้ารีวิวผิดพลาดประการใดนะครับวันนี้ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับใครที่ปิดจี้ในอีเวนต์นี้นะครับปิดไปเท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็บอกเบิร์ดคุงหน่อยละกันนะครับจะได้เป็นวิทยาทานสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปเนาะ อ่าประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละกันนะเพื่อนๆก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันวันศุกร์นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า ตัวละครอะไรจะเข้ามานะครับมันย้อมสีสองอีเวนต์แล้วอะเพื่อนๆนะครับผมคิดว่าวันศุกร์เนี้ยนะน่าจะเป็นคาดเดานะผมก็เดาเหมือนกันผมก็ไม่รู้ล่วงหน้าหรอกนะผมคิดว่าน่าจะ เดาจากอะไรนะเรา เรา มีหลักการจาก จี้ที่มารอบนี้นะมันเป็นจี้โล่หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นผม เดาว่าน่าจะเป็นโคแหละนะครับนะน่าจะเป็นโคมาเนาะเลลังนะครับ ก็ใครที่อยากได้โคหรือว่ารอโคอยู่ก็ ลองลุ้นนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันวันศุกร์นะว่าจะเป็นโคมาหรือเปล่าเนาะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันเพื่อนๆขอตัวไปอาบน้ำแล้วก็กินข้าวก่อนนะครับนะเพิ่งเลิกงานมาก็รีบมาอัดคลิปเลยยังไม่กินข้าวอาบน้ำเลยนะขอตัวไปพักผ่อนก่อนละกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปจนจบเนาะถ้าชอบก็ฝากนิดนึงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆช่องนี้ไปถึง หนึ่งพัน ซับเร็วๆหน่อยละกันนะครับเพื่อนๆอ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้บ๊ายบายครับรักเพื่อนๆทุกคนนะครับ